สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ พาลูกค้ามาอยู่ที่หมู่บ้านธาดาวิลล่าค่ะ หลังนี้ให้เช่าอย่างเดียวนะคะ เป็นพอร์ตบ้าน สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ จอดรถในบ้านได้ หนึ่ง คัน จอดหน้าบ้านได้ สอง คันค่ะ ขณะนี้เวลาที่แพรมาถ่ายนี่คือเป็นเวลาตอนเที่ยงนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นจัดจะล่มนะคะ อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ มีสนามหญ้าหน้าบ้าน มีพื้นที่รอบบ้าน มีปั๊มน้ำถังสำรองน้ำนะคะ ขณะนี้เวลาที่เราอัดอยู่ตอนนี้ก็คือ อ่า ผ้าม่านเนี่ยถูกเอาออกไปซักนะคะ ลูกค้า ทำความสะอาดล้างแอร์ไว้หมดแล้วนะคะ หลังนี้ อันนี้เดินเข้ามาก็จะเจอห้องโถงนะคะ มีโซฟานะคะ มีแอร์ หลังนี้เฟอร์นิเจอร์ครบค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย มีเครื่องซักผ้าด้วย เป็นการตกแต่งบ้านที่แบบคล้ายๆคอนโดอะค่ะ แต่ว่าจะกว้างกว่า แล้วก็มีสองห้องนอน ห่างเมืองบุรีรัมย์แปดกิโลนะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ขอประทานอภัยค่ะ ห่างเมืองบุรีรัมย์สามกิโลค่ะ โดยประมาณ ออกมาทางเส้นสุรินทร์นะคะ มาทางเคหะ ห้องนอนก็กว้างนะคะ ห้องแรกจะเป็นเตียงขนาดหกฟุตค่ะ ผ้าม่านเอาออกไปซักนะคะ ตู้เย็นจะอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ มีไมโครเวฟ มีกาน้ำร้อน แล้วก็มีเครื่องซักผ้านะคะ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องน้ำก็กว้างค่ะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้ง อันนี้เป็นบริเวณห้องที่สอง ห้องนอนใหญ่ทั้งสองห้องค่ะ เพราะว่าใส่เตียงหกฟุตได้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย เดี๋ยวเอาผ้าม่านมาใส่ก็เสร็จแล้วค่ะหลังนี้ พร้อมอยู่เลยนะคะ เดือนละ แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ ขออภัยลืมแจ้งตั้งแต่ตอนต้นคลิป สัญญาเช่าหนึ่งปีนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ